สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 5 นะครับผม วิ่งรูด 0 กับ 1 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 153 717 15 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 37 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 717 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 17 นะครับผมมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 51 นะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ที่ 3 ตัวนะครับผม 5115 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 มินจะให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 1 กับ 3 นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ 7 72 74 75 76 76 79นะครับผม สำหรับ 1 12 14 16และก็18นะครับผม สำหรับ3นะครับผม32 34 35 36กับ39นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม78 19และก็38นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี77 11และก็33สำหรับ3ตัวนะครับผม874 619 976 853และก็713นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 1 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 7 7 6 7 9 นะครับผม 7 4 แล้วก็ 72 สำหรับ 1 1 2 1 4 แล้วก็ 18 นะครับผม สำหรับ 3 3 6 3 9 3 4 แล้วก็ 35 ตัวรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมกันให้ 78 19 แล้วก็ 38 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 77 11 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 619 976 แล้วก็ 713 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ